สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะ <laughs> รีวิวนะคะวิธีการเชื่อมต่อเจ้าห้องน้ำแมว MEET2 กันนะคะ ก่อนอื่นเราไปโหลดแอป MEET Pet นะคะที่แอดมินได้ส่งให้นะคะ มันจะมีการ register พวกอีเมลนะคะ เดี๋ยวแอดมินลูกค้าก็ register ใส่รหัสผ่านตามนั้นได้เลยนะคะปึ๊บเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนนี้เลยนะ คือมาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าสังเกตว่ามันจะมีคำว่าบ้านอัจฉริยะแล้วก็ฉันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็น ไอคอนเบื้องต้นนะคะในตอนแรก คือเราเนี่ยต้องไปเชื่อม Wi-Fi กับ Wi-Fi บ้านก่อน จะเป็น Wi-Fi 2.4 นะคะ แล้วก็เปิดบลูทูธโอเค พอเราผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้ว มาที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวปึ๊บ เพิ่มอุปกรณ์นะคะ แล้วก็แอดมินขอวางนิดนึงนะคะ เราไปที่คำว่า Cat Toilet ค่ะ ทีนี้นะคะ เราเตรียมไว้ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ สมมติว่าเครื่องเนี่ยมันขึ้นเป็นไฟสีนี้นะคะ ถ้าเราจะเชื่อม Wi-Fi ก็คือต้องให้มันเป็นกระพริบนะคะ เราจะกดวิธีกดก็คือกดเนี่ยค้างไว้นะคะ จนมีเสียงตึ๊ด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 แล้วก็กดไปย้ำอย่างค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วไฟมันจะพริบถี่ๆแล้วเราจะมาเชื่อม Wi-Fi กับเจ้าตัวนี้กันนะคะ โอเค ไปพร้อมกัน กดค้างไว้นะคะ จนกว่าจะมีเสียงตึ๊ด1 2 3 4 5 โอเค แล้วเครื่องจะหมุน1ครั้งนะคะ ปึ๊บโอเค เพื่อนๆเห็นไฟกระพริบสี ขาวแบบไวนะคะ เรามาที่ตัวเครื่องของเราเหมือนเดิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามากดที่ยืนยันนะคะว่า ยืนยันไฟกระพริบเร็วนะคะ โอเค ปึ๊บ อย่าลืมนะ เราต้องเชื่อม Wi-Fi กับบลูทูธกับ นี่ก่อนนะคะ โอเค Meet Cat Toilet ค่ะ แล้วเขาจะให้เราขึ้นหน้านี้นะคะ ว่าให้เชื่อม Wi-Fi 2.4 อันนี้แอดมินเชื่อม Hotspot ส่วนตัวนะคะ รหัสเราก็ใส่ไปเลย ปึ้ง โอเค กำลังดาวน์โหลดนะคะ สังเกตว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังหมุน แล้วก็ มีไฟกระพริบสีขาวถี่ๆนะคะ พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ 13 แล้วนะคะ อาจจะต้องรอนิดนึง โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ตัวเครื่องก็จะหมุนทำงานไป นี่ เดี๋ยวเราลองเทสนะคะ ตึ้งโอเค ไฟสีแดงขึ้นนะคะ เป็นโหมดแมนนวล อันนี้นิดนึงนะคะ คือถ้าลูกกลมๆเนี่ยเขาอยู่ตรงฝั่งไหนนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันนั้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นลูกกลมอยู่ฝั่งแถบขวามือนะคะ จะเป็นระบบแมนนวลค่ะ จะเป็นไฟสีชมพู แล้วก็ปุ๊บ ถ้าลูกกลมๆอยู่ที่ฝั่ง automatic ก็จะเป็นโหมด automatic นะคะ หน้าตัวเครื่องก็จะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้ ถ้าเราจะลอง test ก็กดเลย